โมเสสเจ๋งโคตรเลย
เฮ้ยตายสนิทเลยทีเดียวเชียว
เห็นยัง ไหนใช่หมาไหม
อืม แล้ว
แม่นั้นผ้าผ้าถุงดำ
เรา นั่นไม่ใช่หมาแน่ ดำปีเลยดำ คนดูไม่ออกเลยว่า ดำก็ยิ่งกว่าดำปีอีกเพื่อน ดำยิ่งกว่าเฟมี่ย่าฉันอีกว่ะ อ้าวเฮ้ยแล้วยายเจ๊คนสวยไปไหนวะ
แสตมป์รอห้านะแพงแพงนะแม่เนี่ย
ใช่เขาไม่มีกันหรอก
ไม่มีใครมีหรอก เนี่ยสามบาทสิบบาทเนี่ย โอ้ ไม่มีใครมีแน่นอน
เรื่องนี้ก็ไม่มีใครมีอ่ะเป็นโถเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม ฮะ
แบบนี้ก็ไม่มีใครมี
ไม่ว่าพวกนายไปไหนฉันก็ติดไปด้วย อยู่ดีที่ว่าดีถึงจะลำบากแต่นายก็ตอบแทนฉันนะ
แต่อันเนี้ยมีคนมีอยู่ แต่ว่ามันตกดวงละหกร้อยแล้ว
เอานะ ทางตายโหง ไปเหอะให้มันจับความพิเศษ